โตเป็นหนุ่มแล้วหล่อได้พ่อ เปิดภาพลูกชายคนโตฮาน่า-ฮิวโก้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักอบอุ่น มีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้ได้ชมกันอยู่เสมอ สำหรับนักแสดงสาวฮาน่า ทัศนาวลัย จักรพงษ์ และสามีหนุ่มฮิวโก้จุลจักรจักรพงษ์ ที่มีลูกชายทั้งสองคน น้องฮาเปอร์ น้องฮันเตอร์ และลูกสาวบุญธรรมน้องนาดา เข้ามาเติมเต็มชีวิตครอบครัว และนับวันสามีก็ยิ่งรักหลงภรรยาและลูกเอาเป็นอย่างมาก ล่าสุดฮาน่าได้โพสต์คลิปวิดีโออวดโฉมลูกชายคนโตของบ้าน น้องฮาเปอร์ วัยย่างเข้า สิบสอง ปี ที่กำลังสนทนากับคุณแม่ รีวิวเก้าอี้คอมพิวเตอร์เป็นภาษาไทย และภาษาอังกฤษ งานนี้ทำเอาแฟนๆ ทางบ้านกรี๊ดแตก ด้วยลุคหนุ่มหน้าเข้มสายฝอที่กำลังเติบโตเป็นวัยรุ่นเต็มตัว ทางด้านแฟนคลับถึงกับคอมเมนต์ชื่นชมว่าเป็นหนุ่มหล่อแล้วว่ะแม่ เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์มากเลยค่ะ พี่เปอร์เท่มาก พี่เปอร์เป็นหนุ่มเชียว ผมเขาหยิกมาทางแม่ได้สวยนะ โตเป็นหนุ่มแล้วครับ เผลอแป๊บเดียวเป็นหนุ่มแล้ว ขอให้ตั้งใจเรียนนะครับผม